ไม่ต้องรอ ยังไม่พอปูนกาวซีเมนต์
สวัสดีจ้า
ปูนกาวคำพันนาราคาพิเศษ หนึ่งร้อยห้า บาทต่อถุงปกติ
มาเด้อ มาซื้อกระเบื้องให้แหน่เด้อ เปิดร้านอยู่เด้อจ้ามื้อนี้
สุขภัณฑ์โปรโมชั่นซุปเปอร์เซ็ตสุดคุ้มเซ็ตสุขภัณฑ์สองชิ้นรุ่น
จั่งซี้ล่ะ
หนึ่งสองสาม
คนขี้คร้านจั่งเรา
หรือหกลิตรสีขาวกับ เอส ซี สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง สายฉีดชำระ
กินกาแฟเด้อ
สองพันสี่สิบ บาท จากปกติ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ประหยัด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท รอช้าไม่ได้แล้ว
<coughs> ตื่นเช้ามาซองหนึ่ง
กว่า หนึ่งร้อยสิบ สาขา
กินข้าวแล้วอีกซองหนึ่ง
ดี
บ่สร้างเวียกสร้างชาติอิหยัง
ชวนลูกค้า
มีแต่กินกับกินจ้า
ที่
มอคโคนาเด้อพี่น้อง ซองเขียว แซ่บ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่ว่ามักไผมักมันดอกหวา แต่ใน ในความรู้สึกข้อย ข้อยว่ามันแซ่บ ต้องเป็นมอคโคนาสีเขียว มันกลมกล่อมอะนะ
รับหน้าฝนเพียงซื้อสินค้าในร้านครบ สองหมื่น บาท รับส่วนลด หนึ่งพัน บาท ซื้อสินค้าในร้านครบ หนึ่งหมื่น บาท รับส่วนลด สองร้อย บาท ลดได้ทันทีไม่ต้องรอ ยังไม่พอ ปูนกาวซีเมนต์ราคาพิเศษ ปูนกาวคัมพาน่าราคาพิเศษ หนึ่งร้อยห้า บาทต่อถุง ปกติ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อถุง ยังไม่หมด ยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับสุขภัณฑ์ โปรโมชั่นซุปเปอร์เซ็ตสุดคุ้ม
ตาย กินไปสิเบิดแล้ว
รุ่นเกรนาดา
มีฮอดน้องมดบัดนี้ โอ๊ย น้อ
หรือหกลิตรสีขาวกับ เอส ซี สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง สายฉีดชำระราคาพิเศษ
<laughs>
สองพันสี่สิบ บาท จากปกติ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ประหยัด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท รอช้าไม่ได้แล้ว ช็อปกันได้เลยที่ทุ่งเซรามิกกว่า หนึ่งร้อยสิบ สาขาทั่วไทย ถูกสวยดี
มาเด้อ มาซื้อกระเบื้องช่วยแหน่เด้อจ้า เปิดร้านอยู่เด้อมื้อนี้ฝนก็ซาซาแล้ว
สินค้าราคาพิเศษและโปรโมชั่นดีๆ
บ๊ายบาย
เริ่มที่ชมช่องที่แรง